มณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ สานฝันปันสุข เพื่อน้องนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ส่งมอบจักรยานจากทบสิบคัน ให้นักเรียนเหนือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากค่ะ
ณ สันเขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงา จังหวัดตาก พลตรีเทิดศักดิ์งามสนอง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ส่งมอบจักรยานซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทัพบกให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านอุมหวม และนักเรียนโรงเรียนบ้านหินลาดนาไฮ ตำบลบ้านนา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก จำนวน สิบ คัน โรงเรียนละ ห้า คัน โดยมีผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียนมารับมอบที่สันเขื่อนภูมิพล ก่อนที่จะนำลงเรือ เพื่อกลับไปยังชุมชนของตนเอง ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านอุมหวม และโรงเรียนบ้านหินลาดนาไฮ เป็นโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เป็นโรงเรียนที่อยู่หลังเขื่อนภูมิพล ซึ่งต้องเดินทางโดยเรือไปอีก สี่สิบห้า นาที และต่อรถยนต์เข้าหมู่บ้านอีกประมาณ สาม ชั่วโมง เพื่อให้นักเรียนได้มีจักรยานไว้ใช้เดินทางไปโรงเรียน และสัญจรเดินทางในชีวิตประจำวัน กองทัพบก โดยมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ จึงได้สนับสนุนจักรยานให้แก่เด็กนักเรียนในครั้งนี้